วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำโปรแกรม แยกเสียงร้องออกจากเพลงนะครับง่ายๆ โดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูปนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับไปโหลดแล้วก็ติดตั้ง พร้อมใช้งานนะครับ ก่อนที่จะไปโหลดโปรแกรมนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เราก็พิมพ์ค้นหาที่ Google นะครับว่าคำว่า Marken นะครับ Marken Web ตัวนี้นะครับ Marken Web เว็บไซต์ที่เราจะโหลดโปรแกรมก็เป็นเว็บนี้นะครับ marken web dot com นะครับ เราจะมาเลือกตรงนี้นะครับ SpleeterGUI ตรงนี้นะครับเป็นนี่คือโปรแกรม แยกเสียงร้องออกจากเพลงนะครับ แยกเครื่องชิ้นดนตรีออกจากเพลงนะเป็นโปรแกรมให้โหลดฟรีนะครับ แต่เขาก็ ขอให้บริจาคนะครับ Please consider ตัวนี้นะครับ ถ้าใครใช้แล้วดีและชอบก็ บริจาคให้เขาก็ได้นะครับ กดโหลดตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลด ก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ก็รอจนกว่า จะดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ตรงนี้ ครับตอนนี้ของผมก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาเปิดที่ผมเก็บไว้ตรงนี้นะครับ นี่คือโปรแกรม SpleeterGUI นะครับ แล้วก็ Install ได้เลยนะครับ ก็รอจนกว่าโปรแกรมมันจะ install เสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ลงโปรแกรมเรียบร้อยนะครับ ก็กด finish ไปได้เลยนะครับ หน้าตาของไอคอนของโปรแกรมนี้ก็จะตัวนี้นะครับ SpleeterGUI ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถดับเบิลคลิกเปิดเข้าไปได้เลยนะครับ หน้าตาของโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราสามารถ จะเลือกได้ว่าจะให้ เสียงที่แยกออกมานะครับ มีกี่ track นะครับ มีกี่ไฟล์ ถ้าสองไฟล์นะครับ ก็จะมีเสียง ดนตรีกับเสียงร้องนะครับ ถ้า สี่ไฟล์ตรงนี้นะครับ จะเป็นเสียงกลอง เสียงเบส เสียงร้อง และก็เสียงอื่นๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ห้า ห้า ห้าชิ้นนี้ผมยังไม่ได้ลองนะครับ ผมลองแค่สองอันนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะ เป็นการบอกว่าเราจะไปเซฟไว้ที่ไหนนะครับ save to ไฟล์ที่เราแยกออกมาเราจะเซฟไว้ที่ไหน เดี๋ยวผมจะตั้งเป็น เดสก์ท็อปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลอง ใช้ดูนะครับ ส่วนตรงนี้นะก็คือเราสามารถกดแล้วก็ไปเลือกไฟล์เพลงที่เราต้องการ จะแยกเสียงนะครับ หรือว่าเราจะ คลิก ถ้าเรามีไฟล์เสียง เพลงนะครับ เราสามารถคลิกดึงเข้ามา ลงในโปรแกรมได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วโปรแกรมมันก็จะประมวลผลให้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองหาลองสักหนึ่งเพลงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองว่าไฟล์ที่ได้ออกมานะครับ มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าจะเอาเพลงอื่นมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเพลงที่ ที่ผมทำเล่นๆกับลูกสาวนะครับ เพลงนี้ นะครับ มาใส่ดึงมาใส่เลยนะครับ หรือว่าจะกดตรงนี้และ select music file ตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมจะดึงตรงนี้มาใส่เลยปุ๊บ โปรแกรมมันก็ จะประมวลผลนะครับ ตอนนี้มันแยก อยู่นะครับ แยกเสียงร้องออกจากเสียงเพลงอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ Run Complete ครับ ตัวนี้คือโฟลเดอร์ที่ที่ผมแยกเสียงดนตรีออกจากเสียงร้องนะครับ มันก็จะมีตัวนี้นะครับก็คือเสียงดนตรี ตัวนี้จะเป็นเสียงร้องอย่างเดียวนะครับ แต่ผมเปิดในนี้ไม่ได้นะครับ เพราะผมอัดหน้าจอไปด้วย เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเปิดใน Cubase นะครับ นะครับนี่ก็คือไฟล์ที่ผมดึงเข้ามาใน Cubase นะครับ ตัวนี้จะเป็นเสียงดนตรีนะครับที่ดึงออกมา นี่คือเสียงร้องนะครับที่แยกออกมานะครับ ส่วนสีฟ้านี้จะเป็นไฟล์ต้นฉบับนะครับ ลองมาลองฟังไฟล์ต้นฉบับดูนะครับ
เธอรักฉัน ไม่เคยอยากจะไม่รักใคร แค่ฉันเป็นผู้หญิงธรรมดา เป็น
ครับ ทีนี้เรามาฟังเสียงดนตรีนะครับที่แยกออกมานะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เสียงที่แยกออกมาก็จะมีเสียงร้องยังติดๆอยู่นะครับ ไดนามิกของ ดนตรีก็อาจจะหายไปบ้างนะครับ น่าจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือความสูญเสีย ความเสียหายของไฟล์ที่ถูกแยกออกไปนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงร้องดูครับ ที่แยกออกมา
เธอรักฉัน ไม่เคยอยากจะไม่รักใคร แค่ฉันเป็นผู้หญิงธรรมดา
ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ แยกออกมาได้ เสียงดนตรีที่เราแยกออกมานะครับ แล้วก็อาจจะ ไปทำเป็นคาราโอเกะ หรือว่า backing track อะไรก็ได้นะครับ ส่งนักดนตรีก็อาจจะเอาไปแกะเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาไปแกะเพลงมันจะง่ายขึ้น เพราะว่าไม่มีเสียงร้องมา รบกวนนะครับ แกะเพลงแกะเบสแกะกีตาร์อะไรก็ได้นะครับ คลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ link download นะครับ ก็สามารถโหลดได้ในใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ
เธอรักฉัน ไม่เคยอยากจะไม่รักใคร แค่ฉันเป็นผู้หญิงธรรมดา เป็นคนธรรมดาที่เธอแต่งงานด้วย เท่านี้เธอยังรู้ ว่าฉันนั้น